โอ้โหนี่
โอ้พี่น้องครับลูกสาวขัวไข่
คือทุกมวนแท้
เอามาตะขัวตลอดเลยติ
ทุกคนซื้อวันพระวัน
แม่มันสิติดกด
บอกว่าจะไปคน
ให้มันสุกก่อนลูกจึงคนเออ
มันก็เละเนี่ย
เสื้อร้านนี่
มันจะเป็นอันนั้นมันนี่นั่น
มันจะไปขัดโจกบ่
มันเป็นโจกมันนี่นั่น
โอ้ย
สูตรซุปตา
นั่นนี่บอลเป็นโจกแล้วนะ
นั่นนะโอ้ โอ้แซ่บแล้วแซ่บแล้วนั่น บ่มีผักใส่บ่ลูก ผักหอมผักหยังตัว
แน่นมันก็ออกค่ะบ่ต้องมันสิตอนอยู่
เอาหอมพออีตู
รอให้มันแค้นก่อน
เขาค้นแล้วเขาแขนแล้ว
แม่ ฮักต้องชิมนะ เอาทำไมเดี๋ยว แม่ฮักก็บ่มั่นใจ
เห็นตั้งแต่เมื่อกี้ตอนเตรียม
เดี๋ยว ใส่อะไรไป
รถดีสามช้อน
แม่สิบ่เข้มติ
บ่เค็ม
มันสุกแล้วลูกฮะ ย่างมันบ่ หั่นผักหอมใส่แซ่บของนางอยู่ดอกต้องชิมไหมนี่
ต้องใส่หอมครับ
ชีสพ่อกันชัย
ไหนนะ ไหนมาชิมมาเลยลูก
เอาจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยมันเปื้อนไข่
ว้าวแท้ๆเขาเทียนหมูว่าไง
ใส่น้ำปลาอีกนะ
นั่นเห็นบ่
ต้องใส่น้ำปลาอีก
โอ้ยพอเถอะพอพอขอร้อง
ใส่น้ำปลาอีก
รถดีสามแล้ว
เห็นบ่
ไม่รสดีกับน้ำปลามันต่างกันนะใส่น้ำปลาอีกนิดนึงแจ๋วเลยลูก
น้ำปลาน้ำปลา
ฮะ
ปลาพอ
น้ำปลา ใส่น้ำปลาถ้าให้ดีนะมีพริกมาใส่นะแจ๋วเลย
เห็นบ่ล่ะว่าแล้วมันใส่น้ำเปล่าลงไปมันจืด
แมนต้องใส่น้ำปลา
รู้เลยอนาคตอะ
แล้วน้ำปลาเสียบ
เออ
รู้เลย อันนี้ก็จะพวดพวดเลยค่ะดูนะ
จะใส่เยอะนะ
อิงอิงใจเย็น
อีก
เมนูสอง
โอเค
ลองดู หัวไข่
โอ้ย หอม
หอมยังเหม็นกินผิวที่นี่
มันสิใหม่ได้พ่อแล้วล่ะมันสุกแล้ว บ่เอกไปยกไปมา
มันขนาดเนี้ย
บ่อีสานไปยก
สิขายยี่บ่ตัวนั้นมันมาได้ตายฮะ
นี่หยังอีกอึ่ง
สุกไป เอาไป
ฮะตัวนั้นมันมาได้ตาย
สุกแล้วสุกแล้ว
ละ
ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไปไงมัน
ลองมันลวกนะ
ก็ขาตายไปแล้ว
ปล่อยมันไปย่างเนี่ย
โอเคแล้วใช่ไหม โมหันผักหอมใส่แน่
อันนี้ว่ะ
ไปนะ ทั้งสิบ
ต้นหอมไหม
ฮะ หิวข้าวแล้วละบ่าวเอก เดี๋ยว
อย่างอื่นเหรอให้แก้มเลย
ไปย่างให้มันมีคนเฮ็ดเด้
เวลามันเทียบจะเจ้าได้มันมีคนต่อย
เอาบ้านเราบ่เฮ็ดเลย
กินน้ำมัน
ขามันหรอก
อืม
ไอ้สิเฮ็ด
ชนะเลิศ
เข้มบ่
ว้าว ก็ดี
ก็จะได้เนี่ยต้องซับตอนกับคนนี้เอาไปกินน้ำเด็ก
สุดยอด
ๆเอาเสื้อลงหน่อย
โอ้
มาดึงเสื้อลงให้หน่อยแม่ดึงเสื้อลงหน่อย
ย
ไม่ยังอ่ะ
เร็ว
ซูมซูมซูม
แม่ เอาเสื้อลง ผ้าที่จะหลุดอยู่เขาเห็นหอยมัดหมดเลย
ไปยังก่อน
เอาหนังยาง
โอ้ยางมัด ยางมัด
บาแบกละมาดึงผ้าข่อยรุดหมด
งา ม
ไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่ ยางมัด เจ๋ดี
บ่าวเอกใส่สายตาดึงแล้วนะ แล้วจะเอาภาพนี่ขึ้นปก
บอกว่าจะดึงผ้าอย่าดึงผ้า
เกิดอะไรขึ้นขณะกำลังทำกับข้าว
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เออนี่ล่ะ
ปิด Wi-Fi เปิดใหม่ ปิด Wi-Fi เปิดใหม่
ปาด
อิ่มแล้วเนาะ
แซ่บแล้วเด้ออุ้งอิง
น้ำพริกกับปีปลาทูทอดลงเว้นแล้ว ตำไว้แซ่บว่าสั่น
Very good
ใครกิน
Very good
มันหอมใส่ต้องผิดกันเลย
ออกมาใส่
แม่หาแกมาเชียร์หนูอยู่
เอาแซ่บดีเด้
สามช้อน
ก็ไม่ใส่
นี่อยู่
พอแล้วลูกใส่อีกใส่หลายๆโลด หั่นหอมใส่ <laughs> อันนี้สูตรใหม่
ขาบ่มันขี้ขาเกเดงคนน่ะมันเตะความเตะอะไรน่ะ
เนี่ย
โอ้ยมันสิบินหนีแหละซูเปอร์แมน
หืมอึ้งดิน
แมน
เนื้ออึ้งอย่างอึ้งอ่ะ
อึ้งดิน
พอละไปกินข้าวแล้ว
เออเหมือนกันล่ะหิวแล้ว
กินแล้วเด้อ
กินหรือเปล่า
กินแล้ว
เอาอิ่มไผอิ่มมัน
กินสิไว้ ว่าถ่ายกินหัวใครวะ
กินแล้วแหละไม่รอละ
ไปกินก่อนอิ่มก่อน
กินก่อนอิ่มก่อนเด้อ โอเค
ชิคเก้นเล็บ
เอาถั่วมาใส่ไป
กินชิคเก้นเล็บ
แซ่บแล้วอันนี้อร่อยมากเลย
โอ้
โอ้
สั่นนะพอ
แม่นขอหิวเขาจะสั่นกัน
บักไฟยังคือเปลี่ยนข้างกัน
กับหาลอยฮะ
อ๋อน้ำพริกกะปิมันโดนไอ้นั่นใช่ไหมพายุถล่ม
โอ้ก็พายุถล่มอ่ะ
จะเอาทิ้งแล้วเหรอ
เราต้องเอาหมากอันนี้
มันฝุ่นไง
ว่าสิ่งจะได้เราหอบที่มากองไปกัน
หมากทุเรียน
หมาก
มังคุดเหรอ
เพราะว่ามันเป็นข้าวเย็น เอาหอไปกินหอมมา ใช่มากินของมา
พยาการแท้กี่เข้ามา
นี่เด้ผู้ภาคกิน
ว่าเขาไปโจ๊กอยู่หุ่นเนี่ย เขาไปโจ๊กมาจากหุ่น
คอยกินผู้เดียวที่สั่น หาแดกดักเอ้ย
นั่นแกงเฮ็ดนั่น
พอโจกเข้าไปเพราะว่าเขามันคือแข็ง
โอ้ย จากพวกเกา ข้าวม้ากระแสบ
กินเขามา
กินเข้ามา
พ่อแม่แม่
มามามา เฮ้ย
กินเหรอเด้อ คอยกินเหรอเด้อ
ข้าวสิตักแกงมาใหม่ได้ไหม
ปกติก็กินหมูอาหารมันก็แข็ง
มาพักขอถ้วย
ที่แรกเอามา
ข้าวม้ากระแสบพวกเกาเหรอ
เยี่ยมขอมา
แย่ง
เอาเอกมา
เอาเลยก่อนเลยพี่
เยี่ยมมากินเขา
โอเคสุกแล้ว สุกแล้ว
แม่
กำลังจะว่า
กำลังสิจับแม่ มันยกหนีเลย คนเมื่อยเนี่ย
อันนี้ก็กำลัง
กำลังสิ
ก็
จัง
เอาเร็วๆ
กล้ายกหมูหนี โอ้ยกางเกง
เออเออเออดูดีมากเลย
แม่มากินดิ
โอ๊ย
โอ้ย
เฮีย
โอ้ย
โอ้ยเอาทิม
เอาไว้ให้หมากิน
ขอตอนเดียว